สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเมนูคลายร้อนในช่วงของหน้าร้อนค่ะ ก็คืออาผลไม้ปั่นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราจะเตรียมสดๆได้เนี่ยจะดีมากเลยนะะคุณย่าเนาะเลี้ยงน้องเวียงพิงค่ะอยู่ที่บ้าน คุณแม่ก็เลยต้องเตรียมนะ ผลไม้ไว้ให้น้องเวียงพิงได้หม่ำๆกันสักนิดนึงในแต่ละวันนะคะ มะม่วงสุกนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ แอปเปิลนะ แล้วก็มีองุ่นด้วย แล้วก็มีแคนตาลูปด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีมีด มีเขียง มีกล่องสำหรับใส่ผลไม้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปั่นด้วย เห็นไหม คุณแม่ก็ทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่ ทั้ง ทั้งสามอย่างก็คือ มะม่วงนะคะ แล้วก็แคนตาลูป แล้วก็แอปเปิลด้วย ส่วนองุ่นเนี่ยต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการแกะเปลือก แล้วก็เอา เป็นองุ่นไร้เมล็ด เมล็ดนะคะ อ่ะ ปั่นกันทีนี้ ง่ายๆค่ะ ปั่นเลยนะคะ คุณแม่ก็ เอ่อ มีความเชี่ยวชาญในการทำผลไม้ปั่นมากเลย สังเกตดูนะคะ <laughs> น่าสงสารลูกมากเลยเนี่ย เออ นะ อ่ะ ลูกจ๋า แม่มีความสามารถเท่านี้นะ เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นนะคะ อ่ะ ปั่นแล้วเราก็เอามาใส่ใน อ่า อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะ เทลงไปนะคะ เทลงไปก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในช่องแช่แข็ง ช่องฟรีซนะคะ อันนี้เป็นมะม่วง เห็นไหม ยังมีบางอันที่มันแบบว่ายัง ยังปั่นแบบว่าไม่ละเอียด แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าน้องเวียงพิงอายุ สิบเอ็ด อ่า สิบเดือนแล้วนะคะ น้องมีฟันละที่จะฝึกเคี้ยวอะไรอย่างนี้ อ่ะ ปิดฝาซะหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอยู่ในช่องฟรีซกันนะคะ ต่อมาเป็นองุ่น อันนี้แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วงานช้างมากนะ แกะเปลือกองุ่นนะคะ อ่ะ ปั่นสักนิดนึง ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าน้องจะได้มีแบบ เอ่อ อะไรเคี้ยวๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เทลงในกระปุกที่เราเตรียมไว้นะคะ เออ น่ากินมากเลยเนาะ ร้อนๆแบบนี้ได้กินแบบนี้ก็คงจะทำให้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ บอกแล้วคุณแม่มีความเชี่ยวชาญมากนะคะ <laughs> ปั่นแล้วมันไม่ไป มันไม่มีน้ำ ต้องเอาน้ำต้มสุกเติมเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้แบบว่า เออ นะ เป็นละเอียดดู ดูความเป็นมือใหม่ของคุณแม่ อ่ะ เทลงไปในกระปุกที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นนะคะ แทนแทน ออกมาแล้วแบบนี้เอง แคนตาลูป องุ่น มะม่วง แล้วก็แอปเปิลด้วยนะคะ อ้าว แข็งเรียบร้อยละ อันนี้เย็น เย็นจัดเลยนะคะ ต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะ ได้กินละ อันนี้เตรียมไว้ให้คุณย่าตอนเช้านะคะ ก็องุ่นตอน อ่าในช่วง สิบโมง และแอปเปิลช่วงบ่าย แล้วก็แคนตาลูปหรือไม่ก็ เป็น มะม่วงนะคะในช่วงเย็นเนาะ ป้อนก็ดูตามความต้องการของลูกเรานะคะ แต่น้องเวมพีนี่กินเก่งมากเลยนะ ป้อนไม่ทันเลย มัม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  อ่ะก็เตรียมไว้ให้คุณย่านะคะ เขียนไว้เรียบร้อยด้วย เออ หนูจะหม่ำแล้ว หนูจะหม่ำแล้วแม่ นี่นะคะ เอาวันนี้เป็น วิดีโออันแรกของน้องวิมพิงนะคะอาจจะมีแบบถ่ายภาพน่าเวียนหัวบ้างนะคะ
บ่อยๆนะ ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ
ก็ต้องขออภัยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไป
มีฟันอยู่สองซี่ เก่งค่ะ เก่งค่ะลูก